ไหม้ไปด้วย
ใช่ครับผมก็ใช้วิธีนี้ก็คือเอาสำลีชุบน้ำมันเบนซินแล้วก็อุดหรือว่าอาจจะใช้พวกสารเคมีพวกสเปรย์ยาฆ่าแมลงครับฉีดเข้าไปข้างในก็ได้แล้วก็อุดรูไว้
ครับ
ก็จะตาย
ตายหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับตายทั้งรังเลย
อืม
ค่ะแล้วก็ต้องทำเฉพาะกลางคืนด้วยห้ามทำกลางวันใช่ไหมคะ
ครับผมวิธีปลอดช่วงเวลาที่ปลอดภัยก็คือช่วงเวลากลางคืนเพราะว่าพวกนี้เขาจะไม่จะอยู่ในรังตอนกลางคืนครับผมจะไม่ออกมาข้างนอก
ค่ะ
ครับเขาอยู่กันมีนางพญาเป็นหัวหน้าฝูง
ครับผม ใช่ครับ
วงจรชีวิตของสัตว์ประเภทนี้มันยาวนานแค่ไหนครับ
พวกนี้ถ้าเป็นของพวกรังต่อหัวเสือเนี่ยจะมีอายุประมาณ1 ปีครับผมก็คือจากไข่เนี่ยไข่มี อายุประมาณ 5-8 วันใช่ไหมครับพอเป็นไข่แล้วก็จะมีลักษณะเป็นตัวหนอนนะครับ อย่างเห็นในนี้นะครับ ก็คือจะมีลักษณะเป็นตัวหนอนขาวๆนะครับหัวดำๆพวกนี้ก็จะมีอายุประมาณ28
ครับ
ถึง 30 วันครับผมแล้วก็ต่อมาระยะหนึ่งก็คือตัวหนอนเริ่มเข้าดักแด้ก็คือจะสร้างเป็นเส้นใยเนี่ยสีขาวๆคลุมพวกนี้ครับอันนี้ก็จะมีอายุประมาณ17
ครับ อืม ครับ
ถึง 20 วัน
ครับ
ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็จะออกมาเป็นตัวเต็มวัยนะครับอันนี้คือเริ่มออกมา
แพร่พันธุ์ง่ายไหมครับ
พวกนี้ก็คือพวกนี้เนื่องจากว่าเขามีอาวุธที่ในการป้องกันตัวเพราะฉะนั้นเขาจึงสามารถที่จะ มีการกระจายได้หลากหลายกว้างขวางแล้วก็มีปีกก็คือสามารถที่จะบินไปได้เรื่อยๆคือพวกนี้พอนางพญาผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บเนี่ยนางพญาเขาสามารถที่จะเก็บสเปิร์มของตัวผู้ไว้ได้นานครับผมพอเก็บแล้วเขาก็สามารถที่จะไปสร้างรังคือเขาจะอยู่แค่ตัวเดียวเนี่ยแล้วก็เขาก็สามารถที่ผลิตไข่ได้ตลอดเลยในช่วงชีวิตของเขา
อ๋อ ครับ ครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีตัวลูกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็รังมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับผม ใช่ก็จะมีออกมาใช่ครับผม ใช่ ครับผม
แล้วอย่างที่คุณทัศนัยเอามาเนี่ยอันนี้มันมีกี่ชนิดนะครับต่อ
อ๋อครับผมอันนี้จะเป็นตัวอย่างครับก็คือในลักษณะกลุ่มต่ออันด้านบนนี้จะเป็นต่อหัวเสือนะครับผมที่เป็นข่าวนะครับแต่ว่าจะมีอีกกลุ่มที่มีลักษณะใกล้เคียงกันคืออันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นต่อหลุมนะครับลักษณะลวดลายจะคล้ายๆต่อหัวเสือเลยแต่ว่ามีความต่างนิดหน่อยก็คือตรงแถบสีเหลืองนะครับของต่อหลุมเนี่ยจะมีแค่แถบบริเวณตรงกลางๆป้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ท้องป้องที่2นะครับส่วนถ้าเป็นต่อหัวเสือเนี่ยจะมีแถบเหลืองเนี่ยตรงป้องท้องป้องที่1กับป้องที่2นะครับ
ฮะ อืมครับ
ต่อหลุมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นต่อที่พบได้ทั่วไปเหมือนต่อหัวเสือแต่ว่าเป็นต่อที่ทำรังอยู่ใต้ดิน
ครับ อ๋อ
ครับอันนี้ก็คืออันตรายอย่างนี้ก็คือว่าเวลามันอยู่ใต้ดินเราไม่สามารถที่จะมองเห็นรังมันได้ครับผม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีรังขนาดใหญ่ปุ๊บเราไปเหยียบโดนรังมันปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้โดนทำอันตรายพิษก็จะเหมือนต่อหัวเสือเลย
ค่ะคุณทัศนัยคะ
แต่ว่าเจอมันก็น้อยกว่า
พิษของมันนี่คือร้ายแรงฆ่าชีวิตคนได้ทีเดียวแต่ว่ามันก็มีประโยชน์เหมือนกันใช่ไหมคะในเรื่องของรักษาความสมดุลทางธรรมชาตินะคะ
ใช่ครับผมจริงๆแล้วประโยชน์ของเขาก็มีมากมายมหาศาลเหมือนกันครับในระบบนิเวศนะครับผมเพราะว่าพวกนี้ตัวต่อเนี่ยจัดว่าเป็นตัวห้ามนะครับก็คือเป็นพวกที่เหมือน
ค่ะ
กินพวกแมลงอื่นเป็นอาหารครับผมเพราะฉะนั้นพวกนี้จะมีประโยชน์กับเกษตรกรก็คือเขาสามารถที่จะช่วยควบคุม พวกแมลงที่เป็นศัตรูพืชให้เกษตรกรได้ครับผม
ครับ
แล้วก็ช่วยทำให้ระบบห่วงโซ่อาหารเนี่ยเกิดความสมดุลนะครับแล้วก็พวกนี้บางทีเขาจะกินพวกซากสัตว์ที่ตายก็ช่วยในการกำจัดซากไม่ให้ ซากเน่าเปื่อยแล้วก็ทำให้พวกระบบห่วงโซ่อาหารหรือว่าเราเกิดการไหลเวียนของห่วงโซ่อาหารได้ดีขึ้นนะครับ
ครับก็ช่วยรักษาสมดุลอย่างหนึ่งก็คือหน้าที่ของมันแต่ว่า
ใช่ ใช่ครับผม
ก็เห็นบ่อยๆตามร้านขายน้ำหวาน คือถ้ามันบินมา
อ๋อ
พวกเนื้ออะไรก็มีอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าฮะ
คือถ้าบินมาสักตัวสองตัว มันจะเป็นอันตรายกับอย่างถ้าเรายืนอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมาต่อยด้วยเหรอครับถ้าไม่ได้ไปยุ่งกับมัน
อ๋อก็อาจจะมีโอกาสแต่ว่าค่อนข้างจะน้อยครับผมเพราะว่าจริงๆพวกเนี้ยที่เขาทำอันตรายคนเพราะว่าคนไปยุ่งกับรังของเขามากกว่าเหมือนเขาหวงอาณาเขตของเขามากกว่า
อืม
คือเป็นสัญชาตญาณถ้าไม่ไปยุ่งกับรังเนี่ยโอกาสที่มันจะบินมาต่อย
ใช่ อ๋อไม่น้อยครับน้อย
อาจจะแค่บินเฉียดเฉียดเฉียวเฉียวนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอาจจะมีเหมือนว่าเราอาจจะไปดีดมันหรือว่าไปทำอะไรมันหรือว่าไปตบมันเนี้ยอันนี้อาจจะต่อยเราได้เหมือนกัน
โดน
ค่ะ
แต่ถ้า
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าบังเอิญถูกต่อยแล้วเนี่ยนะครับวิธีการที่จะรักษาและดูแลตัวเองเบื้องต้นเนี่ยเพราะว่าพิษมันรุนแรงต้อง
อยู่เฉยๆอ๋อ
เหมือนกับการถูกผึ้งต่อยหรือเปล่าครับ
ลักษณะจะต่างกันนิดหน่อยครับเพราะว่าเหล็กในของต่อเนี่ยจะไม่เหมือนผึ้งครับผม
ค่ะ
คือผึ้งต่อยเนี่ยเราเวลา โดนผึ้งต่อยปุ๊บเนี่ยจะต้องรีบเอาเหล็กในออกใช่ไหมครับเนื่องจากว่าเหล็กในมันจะฝังติดอยู่กับเนื้อเราแต่ว่าถ้าเป็นของต่อเนี่ยเราไม่ต้องไปหาเหล็กในเลยเพราะว่าเหล็กในมันจะไม่ฝังติดครับผมเพราะว่าลักษณะเหล็กในเนี่ยจะเป็นเงี้ยงเงี้ยงเหมือนกันกับผึ้งแต่ว่าเงี้ยงเขาจะสั้นกว่า
ครับ ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาต่อยไปปุ๊บเนี่ยเงี้ยงมันจะไม่ฝังติดกับ
ครับ
ร่างกายเรา
ครับ
มันจะต่อยแล้วก็สามารถที่จะชักออกมาแล้วก็ต่อยซ้ำเราได้อีก เพราะฉะนั้นก็คือถ้าสมมติว่ามีต่อมาเกาะแล้วต่อยเราทีหนึ่งปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกตัวปุ๊บเราก็พยายามไล่ให้มันหนีไปหรือว่าเราพยายามพาตัวเองให้หนีออกห่างจากตัวต่อให้เร็วที่สุด
อ๋อ ครับแล้วเรื่องพิษของมันนี่มันความรุนแรงหรือว่าอาการที่มันจะทำให้ คนบางคนอาจจะแพ้เนี่ยนะครับถึงขั้นเสียชีวิตได้เนี่ยมันระยะเวลาที่มันจะแสดงอาการออกมานี่นานไหมฮะ
อ่าฮะ ก็จริงๆแล้วถ้า ความอันตรายของตัวต่อเนี่ยจะขึ้นอยู่กับชนิดของตัวต่อด้วยครับผมแล้วก็ปริมาณพิษที่ได้รับนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับคนที่โดนต่อยก็คือว่าอายุช่วงอายุของคนด้วยแล้วก็ภูมิต้านทานของคนด้วย
ครับ
ก็คือถ้าสมมุติว่า เป็นชนิดที่จะมีต่อหัวเสือต่อหลุมนะครับแล้วก็มีชนิดหนึ่งที่เป็นต่อขนาดใหญ่พวกนี้จะมีพิษค่อนข้างรุนแรงถ้าสมมติโดนพวกนี้ต่อยก็อาจจะมีความเสี่ยงสูงนะครับแล้วก็อย่างนี้ก็คือปริมาณถ้าสมมติว่าโดนต่อยเยอะๆเนี่ยก็
ครับ
ค่ะ
ทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกันปริมาณน้ำพิษนะครับผมแล้วก็
อืม
ขึ้นอยู่กับ อายุของคนก็คือถ้าเป็นเด็กกับคนแก่เนี่ยภูมิต้านทานเนี่ยต่ำเพราะฉะนั้นถ้าโดนไม่กี่ตัวเนี่ยอาจจะทำให้มีอาการรุนแรงได้
ค่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะ ค่ะคุณทัศนัยคะ
ก็เป็นครับผม
ในเบื้องต้นถ้าเกิดสมมติว่าชาวบ้านเนี่ยพบอยู่ในบริเวณใกล้เคียงควรจะต้องทำยังไงควรจะสามารถแจ้งใครที่สามารถที่จะมาทำลายรังต่อหัวเสือได้บ้างคะ
อ๋อครับผมก็จริงๆแล้วคือถ้าสมมติว่าดูแล้วถ้าเป็นรังขนาดเล็กยังอาจจะไม่อันตรายมากก็อาจจะทำเองได้ก็คือจะใช้จุดไฟเผาหรือว่าทำช่วงเวลากลางคืนได้ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นรังขนาดใหญ่แล้วก็ค่อนข้างอันตรายอาจจะแจ้ง
ค่ะ
หน่วยสาธารณภัยครับผมหรือว่าพวกมูลนิธิต่างๆที่เขาให้มาช่วยกำจัดได้หรือว่าอาจจะเป็นแจ้งตำรวจก็ได้ครับผม
ค่ะ
ครับทางที่ดีก็อยู่ห่างๆหรือไม่ก็เอาให้พ้นจากบริเวณบ้านน่าจะดีที่สุดนะครับครับขอบคุณมากครับคุณทัศนัย
ใช่ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับเช้านี้ครับ
ครับ
ครับก็เป็นคำแนะนำออกมาจากนักวิชาการจากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับต่อพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยแล้วก็ต่อหลุมหรือว่าต่อหัวเสือเนี่ยนะครับพิษมันร้ายแรงถ้าเจอเนี่ยเอาอยู่ไกลๆก่อนดีกว่านะครับถ้าไม่จุดไฟเผาก็อย่างที่แนะนำกันก็คือใช้สำลีแล้วก็ไปน้ำมันเนี่ยนะไปอุดเอาไว้เพราะว่าทางเข้าออกมันมีทางเดียว
ค่ะ ค่ะต้องบอกไปที่ผู้ปกครองของเด็กๆน้องๆทั้งหลายด้วยนะคะเนื่องจากว่า ต่อหัวเสือนั้นเขาจะห่วงรังของเขามากถ้าเกิดว่าใช้ไม้ไปแหย่รังของเขาเขาอาจจะทำร้ายออกมาได้โดยเฉพาะในช่วงกลางวันนะคะนี้ต้องฝากผู้ปกครองแล้วก็เตือนน้องๆบุตรหลานด้วยค่ะตอนนี้พักกัน